เดี๋ยวเรามาดูห้องกันนะคะว่าห้อง Deluxe Suite เป็นยังไง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก้าวไปกับเมี่ยวก็พาทุกคนมาอยู่ที่โรงแรม Mövenpick BDMS Wellness Resort ใจกลางกรุงเทพเลยนะคะ บริเวณถนนวิทยุเท่านั้นเองค่ะ จะบอกว่ารีสอร์ทที่นี่เนี่ยเดินเข้ามาเนี่ยก็ได้กลิ่นอายความพักผ่อนอย่างเต็มที่ เพราะว่ามีต้นไม้ที่ร่มรื่นมากๆ แล้วก็บรรยากาศความสะอาดทุกๆอย่างเนี่ยเหมาะแก่การพักผ่อนมากๆเลยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง choice ที่ดีสำหรับคนที่ไม่อยากไปไหนไกลจากกรุงเทพนะคะ อันนี้ก็เดินทางสะดวกบริการดี ห้องพักก็สวยด้วยค่ะ ห้องพักที่เราอยู่วันนี้นะคะ เรียกว่า Room Type Deluxe Suite นะคะ ซึ่งก็คือเป็นห้องพักเอ่อ Deluxe เนี่ยแหละ แต่ว่าด้วยความที่เป็น Suite มันก็จะมี living area ตรงนี้นะคะ ที่เรียกได้ว่าใหญ่มากเลยนะ ดูดีนี่คือห้องรับแขกที่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ออกกำลังกายด้วยนะ มีบอล มีโยคะ mat มีแบบ stretching band นะคะ ก็สมกับที่เขาเป็น wellness wellness resort นะคะ ก็นี่คือห้องพักของเราเดินมาอีกห้องนึง ก็ใหญ่มากเลยนะ ดูเตียงดิ เตียงมันน่าโดดมากเลยอะ่ะ เนี่ยเตียงใหญ่มาก เข้ามาในห้องนี้นะคะ ก็เป็นโทนสีที่เหมาะกับการพักผ่อนมาก แล้วก็มีเสียงดนตรีเหมือนในสปาเบาๆส่วนในห้องน้ำนะคะ ก็เรียกได้ว่าครบเครื่องแล้วก็เบลอเบล่าด้วยนะ ใหญ่มาก โอ้โห อะไรเนี่ย ห้องน้ำเนี่ย นอนกลิ้งได้เลยนะเนี่ย มี shower นะคะ อุปกรณ์ครบครันนะคะ แล้วก็มี bathtub ด้วยนะคะนี่แล้วเราไปดูวิวกันหน่อยไหม วิวของห้องเราเนี่ย ได้เราเลือกห้องมาเป็นบริเวณวิวสวนนะคะ ซึ่งมันก็จะสามารถเลือกห้องได้สองมุมเนอะจะเอาวิวเมืองหรือจะเอาวิวสวน รอบนี้เนี่ยเราเลือกมาเป็นวิวสวนนะคะ ซึ่งเปิดออกมาเนี่ยก็จะเห็นต้นไม้ร่มรื่นมากเลย ต้นไม้ร่มรื่นมองเห็นสระว่ายน้ำ
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give Me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
บ่ายๆอย่างนี้นะคะ ก็เหมาะแก่การมานั่งคาเฟ่แล้วที่ Mövenpick BDMS Wellness ก็มีคาเฟ่อยู่ริมคลอง ชื่อริมคลองคาเฟ่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าเขามีขนมอะไรบ้างจะน่าทานไหม ตอนนี้เราอยากกินเค้กมากเลย มีเค้กเต็มเลยป๊าป๊ามีพวกเบเกอรี่นะคะ แล้วก็มีเค้กเยอะแยะมากมายและที่น่าสนใจคือข้างบนเนี่ย เป็นช็อกโกแลตไทยที ช็อกโกแลตรสต้มยำ coconut curry ด้วยนะ นี่ไงโห อุ้ยมันมี ช็อกโกแลตรส ส้มโอ ช็อกโกแลตรสไทยที อุ้ยมีรสมัสมั่นด้วยอะ ช็อกโกแลตรสมัสมั่นอะไรกันเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ก็มีพวก เป็นซอเบต์นะคะ ขนม ไอศครีม pineapple avocado ก็มีเหรอ มี mangosteen sorbet ด้วยนะคะ ไม่ได้มีแค่ขนมนะเนี่ย มีพวกอาหารด้วยอะ่ะ มีเป็นพวกอาหาร healthy meal นะ พวก breakfast ต่างๆ ก็มี น่าทานมากเลยอะ่ะ ไข่ก็เป็นไข่ออร์แกนิก หรือว่าเป็น grab and go chicken cheese wrap หรือว่าแก๊ง plant based ก็มีให้เลือกทานนะคะเนี่ย เออสมกับที่อยู่ใน บี ดี เอ็ม เอส Wellness Center จริงๆ อันนี้พวกสมูทตี้ต่างๆ เนาะ หรือว่าจะเป็นพวกน้ำ เหมือนกับน้ำแบบสกัดเย็นอะไรอย่างนี้ แล้วก็พวกกาแฟต่างๆ tea selection ให้เลือกอย่างดีด้วย เออ เราว่าเสาร์อาทิตย์มานั่งนี่ก็ดีนะ เงียบๆดี ริมคลองด้วย อ้าว แล้วพี่ก้าวแล้วมันมันริมคลองยังไงอะนี่ยังไม่เห็นริมคลองเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันริมคลองยังไงบอกเลยว่า เงียบแล้วก็แบบ serene สวยสงบมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันริมคลองยังไง นี่หรือเปล่าริมคลอง ไม่ใช่ยังไม่ถึง มี balcony ข้างในมาดูเร็ว เข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ balcony นะ มีโซฟาแล้วก็มีโต๊ะให้เลือก ด้านหลังก็คือคลองแสนแสบนั่นเองค่ะทุกคน นี่คือที่มาของริมคลองคาเฟ่นะเนี่ยว่ามานั่งเนี่ยแบบ อ่านหนังสือเบาๆเสาร์อาทิตย์แล้วไม่รู้จะไปไหนในกรุงเทพไม่ว่าที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่มีอาหารสุขภาพให้ทาน มีเบเกอรี่มีกาแฟ บรรยากาศก็ดีนะคะ ไม่ร้อนเลยด้วย แล้วก็ เสพดื่มด่ำกับธรรมชาติริมคลองไปเลยจ้า ทางเดินกระจกเนี้ยก็จะเป็นทางเดินกระจกที่เชื่อมระหว่างโรงแรม Mövenpick กับ บี ดี เอ็ม เอส Wellness นะคะ ผ่านข้างทางก็คือริมคลองคาเฟ่นั่นเองนะคะ นี่ตรงนั้นก็คือทางเดินไป บี ดี เอ็ม เอส Wellness
So I stand And speak my mind.
ตรงบริเวณล็อบบี้ของโรงแรมเนี่ยมันก็จะมีห้องอาหารอีกห้องอาหารหนึ่งชื่อว่า Bitter Sweet Bitter Sweet จะเป็นเหมือนแบบกึ่งกึ่งบาร์ด้วยนะคะ ก็จะเปิดประมาณแบบ ตอนเช้าถึงประมาณแบบห้าทุ่มอะไรอย่างนี้ แล้วก็ทุกวันพุธกับวันศุกร์ก็จะมีดนตรีสดด้วยค่ะ มาดูเดี๋ยวน่านั่งอยู่นะ
Oh, baby, you give me ice and fire.
ด้านล่างนะคะเป็นอีกห้องอาหารหนึ่งนะคะ ชื่อห้องอาหาร Nourish ซึ่งสำหรับแขกที่มาพักโรงแรมเนี่ยก็จะทาน breakfast กันบริเวณตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็มีเป็น weekend brunch ด้วยนะคะ มาได้ทั้งวันเสาร์ทั้งอาทิตย์เลยไม่ใช่แค่ Sunday นะ weekend brunch นะคะ อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ
Me ice and fire.
Nourish Weekend Brunch นะคะ ก็จะมีสองแบบเนาะ มีแบบเซตสามอย่างกับเซตสี่อย่าง เราก็จะเลือก แต่ละ section เนาะ A เลือกหนึ่งอย่าง B เลือกหนึ่งอย่าง A ก็จะเป็นพวกไข่ อันนี้ก็เป็นพวกสลัดผักออร์แกนิกนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเซต C ก็จะเป็นแก๊งแบบ ขนม appetizer นิดนึง ถ้าเป็น D ก็จะเป็นเออเหมือนเลือกอีกหนึ่งอันก็จะเป็นพวก main course มาพวกพาสต้าข้าวผัด เนื้อหน้าหน้าเนื้อไทยวากิวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ น่าจะสั่งเป็นแบบสี่อันเนาะ โอ้ยมะกอกโอลิฟสวยมากต้นเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวเราเดินไปดูสระว่ายน้ำกันนะคะ โรงแรมนี้นะคะ แม้จะอยู่กลางเมืองแต่ว่ามีต้นไม้ใหญ่เยอะมากเลยนะคะ ให้ความรู้สึกสัมผัสกับเขียวๆธรรมชาติก็สดชื่นดีนะ นี่ไง Be Well Spa เปิด สิบโมงถึง สี่ทุ่ม สปา สปา bath oil เหรอคะ ดมได้ไหมคะ Be Well Spa เนี่ยก็คือสปาของ ในส่วนของโรงแรม Mövenpick นะคะ ก็เข้ามาก็มีบรรยากาศที่ เงียบสงบมากๆนะคะ เหมาะแก่การพักผ่อน แต่ว่าสิ่งที่เมี่ยวสังเกตเห็นของที่นี่เนี่ยนะ ที่แตกต่างจากที่อื่นที่เข้ามาปุ๊บแล้วแบบสะดุดตาโปรโมชั่นเขาเลยเนี่ย คือเขามี ice room เนาะ สปาโรงแรมหลายๆที่ที่เราไปมาก็จะเหมือนสปาทั่วๆไปนะ แต่ว่าที่เนี่ยจะมีแบบ ice room ที่เป็นมีทรีทเมนต์ที่แบบว่าอยู่ไปอยู่ในซาวน่ามาร้อนๆเปิดรูขุมขนแล้วก็มาแบบ ฮิลตัวเองที่ ice room อีกครั้งหนึ่งนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีศาสตร์การบำบัดต่างๆ อย่างเช่นกัวซาหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติต่างๆ หรือว่าแม้กระทั่งน้ำมันหอมระเหยเนี่ยก็ใช้ยี่ห้อ ที่มาจากอังกฤษเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีหลาย option ให้เลือกมากๆ แล้วก็น่าจะเหมาะแก่การพักผ่อนแล้วก็ retreat แล้วก็ spoil ตัวเองแบบ wellness สุดๆ ไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างผลิตภัณฑ์นะคะ ก็สครับของเขาก็จะมีงา น้ำตาลนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็เป็นเปลือกมะกรูดนะคะ ที่พี่ก้าวบอกว่ามันคือเห็ดหอม
Midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
สำหรับแขกโรงแรมทุก สี่ โมงถึง ห้า โมงก็จะมี complimentary พิเศษคือช็อกโกแลต tasting ค่ะ แล้วก็มันอยู่ในตุกๆคันนี้เป็นขนม
but I don't wanna miss you, baby.
ดูเหมือนว่าช่วงที่เรามาเนี่ย มันเป็นช่วงฮาโลวีนเนอะขนมต่างๆก็เลยทำเป็นธีมฮาโลวีนอย่างช็อกโกแลต roll อันนี้ก็เป็น อาร์ ไอ พี นะคะ หรือว่าช็อกโกแลตเค้กอันนี้นะก็เป็นน้องค้างคาวดูสิ แต่อันนี้น่ากลัวกว่าอีกดูดิ มันเป็นลูกกระตา อืมไอ อาร์ ไอ พี นี่อร่อยใช้ได้นะ มันเป็นเหมือนแบบว่าช็อกโกแลต roll อันนี้เป็นอันนี้น่าสนใจมากเลยเจ้าผีน้อยอันนี้นะ มันคือ chili ช็อกโกแลต chili cake ช็อกโกแลตพริกเนี่ยนะ เป็นยังไง โอ้ยมันกดยากกดเย็น ไหนดูสิ มันเผ็ดหรือเปล่า เฮ้ย มันเผ็ด เค้กใส่พริกอ่ะ
You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
คำหอม คำหอมนะคะ ก็เป็นร้านอาหารไทยที่ซ่อนตัวอยู่ในมุมเล็กๆของโรงแรม Mövenpick BDMS นะคะ ซึ่งเป็นการรังสรรค์อาหารไทยแบบ Casual Fine Dining โดยเชฟเอียน เชฟเซเลบริตี้ของเมืองไทยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรา book ที่นั่งเอาไว้แล้วเรียบร้อยสำหรับมื้อเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไป experience กันว่าดูซิว่ามันจะ unique และอร่อย และหอมทุกคำเหมือนชื่อร้านหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูบรรยากาศร้านกันก่อนดีกว่าเนาะ โอ้ยเดินเข้ามาก็จะมีมุมน้ำจิ้มไก่ มุมน้ำพริกกุ้ง น่าจะเป็นเหมือนแบบว่าสิ่งที่เราแบบซื้อไปทานได้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูร้านข้างในกันเลย โอ้ยบรรยากาศร้านมันแบบ มันดูเป็นเหมือนแบบไทยร่วมสมัยเนาะ มีความ decoration เป็นไทยๆ มีภาพ art ไทยๆนะคะ แล้วก็มีโต๊ะเยอะแยะเลย
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
บอกเลยว่าการมาทานร้านอาหารที่นี่นะคะ ไม่ใช่การตัดสินใจที่ผิดพลาดเลย อร่อยทุกอย่างมีค่าทุกคำค่าใช้จ่ายไม่ใช่ <laughs> มีค่าจริงอร่อยมากจริงค่ะ ก็ฝากร้านคำหอมไว้ในอ้อมใจของลูกเพจทุกคนด้วยนะคะ ทานข้าวอิ่มแล้วเราก็แวะมาที่ Bitter Sweet Bar นิดนึง วันนี้วันศุกร์มีดนตรีสดกล่อมเรานอนด้วยค่ะ ไปฟังสบายๆก่อนนอนดีกว่า
Don't wanna overthink it.
ก่อนนอนนะ สายนอนแอลเราก็กินช็อกโกแลตร้อน ฟังเพลงเพราะๆน่าจะฟินคืนนี้หลับสบาย ตัวอ้วนพี
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลา breakfast แล้วค่ะ เราอยู่ที่ห้องอาหาร Mirage โรงแรม Mövenpick BDMS Wellness แล้วบอกว่าเท่าที่เดินดูรอบนึงเนี่ยนะ อาหารเช้าที่นี่เนี่ยประทับใจมากเพราะว่ามัน healthy มากอะทุกคนแม้กระทั่ง milk selection ก็มีให้เลือก oat milk เอ่อ almond milk Greek yogurt หรือว่าเป็นแบบ pressed juice bar นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบพวกน้ำผลไม้สกัดต่างๆ แม้กระทั่งน้ำปั่นงูเนี่ยก็ยังเป็นแบบน้ำส้มกับแครอทอะมีอาหารให้เลือกหลากหลายแล้วก็ healthy มากเหมาะกับสุขภาพมากเลย
Oh.
มาโรงแรมทั้งทีเรากินอะไรก่อนรู้ไหมก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอ่ะ มีหัวไชเท้ากับมะระชอบอร่อยจังเลย นอกจากนี้เราก็ยังมี อะไรนะ scramble spinach นี่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราค่อยๆทาน มีหลายอย่างมากเลยค่ะน่าทานทุกอย่าง การพักที่นี่นะคะ เหมือนเราพักอยู่แบบรีสอร์ทใจกลางเมืองนะคะ ก็คิดว่าเป็นอีกหนึ่ง option ในการพักผ่อนกลางเมืองกรุงเทพที่ค่อนข้างที่จะเติมเต็มความรู้สึกใกล้ชิดธรรมชาติในหัวใจและความรู้สึกมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ เพราะว่าเราโดนบังคับกินแพนเค้กโฮลวีตไป <laughs> โอเคก็ฝาก Mövenpick BDMS Wellness ไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย
You whip up my appetite. Don't leave me here.